รวมเทคนิคในการไปเลือกซื้อโทรศัพท์ที่หลายคนยังไม่เคยรู้มาก่อนนะครับ เราต้องคำนึงด้านราคาก่อน ราคาหลักร้อย ราคาหลักพัน ราคาหลักหมื่น ว่าเราควรเอาในราคาไหน บางครั้งคนก็จะติดว่าราคาหลักสูงมันต้องดีกว่า ซึ่งไม่เสมอไป ราคาหลักร้อยหลักพันอาจจะดีกว่า ก็มีเป็นบางรุ่นนะครับ แล้วคำถามต่อมาเราเอามาใช้งานอะไรเป็นหลัก หลักๆก็จะมีถ่ายรูป วิดีโอ เล่นเกม ช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆ หลังจากนั้นเราควรคำนึงขนาดหน้าจอควร ห้า นิ้วขึ้นไปนะครับ แล้วแบตเตอรี่ควรที่จะเป็น ห้าพัน แอมป์ขึ้น ส่วนตัวผมนั้นเน้นสเปคแรงราคาถูก แล้วก็มาคำนึงถึงว่าเราชอบระบบปฏิบัติการแบบไหน ไม่ว่าจะเป็น iOS หรือ Android ทุกอย่างมีข้อดีและข้อเสีย iOS ก็จะเสถียรขึ้นหน่อย ปลอดภัยมากกว่า แต่ไม่สามารถโหลดแอปอะไรได้เพิ่มเติมมาก ส่วน Android ไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ แต่สามารถโหลดอะไรได้เยอะกว่า แล้วอีกอย่างหนึ่งที่หลายคนพลาดกันมากที่สุดเลยนะครับ ช่วงเวลาที่ไปซื้อโทรศัพท์ ควรที่จะไปทั้งสองช่วงเวลา เพราะจะได้ลองกล้องช่วงเช้าและก็ช่วงค่ำ ตัวที่ผมใช้ลองกล้องช่วงเช้าถ่ายรูปวิดีโอชัดมาก แต่พอช่วงค่ำถ่ายวิดีโอหมดสิทธิ์เลยครับ มันเลยไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่ ท้ายสุดผมอยากจะถามว่าโทรศัพท์ที่เราใช้ล่าสุดเครื่องที่เราใช้ในชีวิตเราเป็นเครื่องที่เท่าไหร่ เม้นมาคุยกันได้นะครับ สวัสดีครับ